ไปทุกสิ่ง ความสวยไม่นิ่ง เหล่านี้ ไหนแยงจี้มึงก็เดินเนาะระวังกระโปรงด้วย แทบ กราบแทบตัดเลย ขอบคุณค่ะ ความสวยไม่นิ่ง เหล่านี้ ศัลยกรรมเมื่อไหร่จะทำให้สวยล้นจะไปประกวดมิสแกรนด์ชลบุรี
น่ารักมากเลยครับ
โอ้ย แอนจี้ เธอ
กูได้รางวัลแต่ละอย่างในชีวิต
ทำไมอ่ะ
ได้ของแต่แปลกๆ
เอาก็อุดมสมบูรณ์ไง
ใคร
ไม่ไหว
นี่มึงคิดว่ากูเหนื่อยไหมเตี้ยวฮะ
เฮ้ยนางไอ้ดีเอ้ย
ขอโทษค่ะ แม่แล้วก็แปลกนะคนชลบุรีเนี่ยเวลาลิเกออกไม่มองหน้ามองอะไรกันก็ไม่รู้
เออ นี่
เออ
ไข่นกกระทาเขาก็ใส่ถุงไว้แล้วเธอมาใส่กระโปรงไว้ทำไม
อุ้ยบ้าเข้าใจเปรียบใช่ที่ไหนล่ะไม่ใช่จะไข่นกกระทา
อะไรอ่ะ
ไข่จิ้งจก อะไรนะคะ อ๋อเล็กไปใหญ่วันนี้แสดงว่าแม่ก็จ้องหนูอยู่สิ เอาแน่เอาแน่
ไม่ไม่เล็กหรอกแม่หนูอยู่กับมันหนูรู้มันพิการ เชื่อหนู
เขาเรียกว่าผู้หญิงทองแดง
แอนจี้
ถวายพระโคมให้เขาฝ่าบาท
แม่กระโปรงเธอสวยจังนะ
ไม่ได้หรอกคนเราเกิดมายังหยุดสวย
จริงปะเนี่ย
จริงสิ
แล้วทำไมเธอสวยวันสวยคืนเลยล่ะ
ไปทำศัลยกรรมจริงๆฝ่าบาทคนเราเนี่ยเกิดมาทีไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นแล้วก็ต้องไปทำศัลยกรรมเพิ่ม
จริงหรือเปล่า
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเพคะ
เออ
เหนื่อย เหนื่อยฮะ
แล้วเธอไปทำอะไรมาฮะ
อยากจะบอกว่าเอ้าคนเรานี่จะอยู่สวยตั้งใจว่าเก็บเงินสักก้อนนึงอะกะว่าจะไปทำหน้าทำนมอะไรประมาณนี้ที่ยันฮี
ดีนะเธอการที่เราอยากสวยแล้วต้องศัลยกรรมไอ้ทำหน้าทำนมดีๆเออเธอไปทำแค่หน้าแค่นมเหรอ
ไหมคะ ใช่ เอ้าก็บอกแล้วไงว่าทำยันฮี
ก็รู้แล้วว่าทำที่โรงพยาบาลยันฮี
ใช่ไง
ฉันก็เลยถามเธอว่าเธอทำแค่หน้าแค่นมเหรอ
เอ๊ะก็บอกแล้วว่าทำยันฮี
อีกี้
เอาหนู รับรางวัลจากเจ้าของวันเกิดก่อน
ใครคะ
ด้านนี้
โอ้ยอุยตายแล้ว
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณน้องดำดงให้รางวัล
ค่ะอ๋อ
น้องนุ่นนะครับ
ขอบคุณน้องนุ่นมากๆนะคะ
อืม
ที่มีรางวัลให้กับคุณเองจี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ใครให้นะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ น้องนุ่นให้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ถามน้องนุ่นว่ากูต้องคืนน้องนุ่นเท่าไหร่ คือคือกูต้องเสียคืนด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ต้องให้น้องเพราะวันเกิดน้อง
เหรอ
ใช่ใช่
อืมต้องต้องคืนแน่ๆ
ไม่เดี๋ยวกูนับก่อนว่ากูได้มาเท่าไหร่กูได้คืนเท่าเดิม เอาคนเราเขามีน้ำใจกับเราเราก็ต้องมีน้ำใจกับเขาใช่ไหมล่ะ
เออ เออน้องนุ่นตอนนี้น้องนุ่นดังมากดังมาก
เท่าไหร่วะ
ให้มาเท่าไหร่เนี่ยไหนดูที่คนดังให้รางวัลเท่าไหร่ คนดังให้หกร้อยแปดสิบ
หกร้อยแปดสิบ
มึงต้องคืนเขาเท่าไหร่
เฮ้ยวันเกิดเขาเราเราต้องเต็มที่กับเขาอยู่แล้วป้าบาทจะวันเกิดน้องต้องที
เออ มึงจะให้เขาเท่าไหร่วะ
เขาให้มาหกร้อยแปดสิบนุ่นพี่ให้เองเจ็ดร้อยไป นี่รักกันจริงนะ
เออดีดีดีนะเออ
ดีดีแล้วมึงให้มันเจ็ดร้อยอ่ะ
อ่า
งานพ่อมึงมันจะได้ให้มึงพันหนึ่ง
พ่อกูจัดงานอะไรอ่ะ
ดูจากท่าแล้วน่าจะไม่มีงานอะไรหรอกนอกจากชาปนกิจ
เขายังอยู่เขายังไม่ไปไหน
แต่งตัว
อ่า
เอาแฟชั่นกู
นับวันนับวันยิ่งบ้าไปทุกทีแล้วมึงเนี่ย
มึงนี่นับวันนับวันหน้าเหมือนเก๊กไหหลำนะมึงเนี่ย
ว่าแต่กูเนี่ยมึงไม่ได้ดูสารรูปสารร่างพ่อมึงเนี่ย
ทำไมพ่อกูไปทำอะไรให้มึงอีกอ่ะ
นี่แหละมึงดูวันนี้พ่อมึงไม่ใส่กางเกงมาด้วย บอกโชว์ตัวดิ
เฮ้ยกูหา กูหากล้องไม่เจอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะที่มีให้กับเออสุภสิทธิ์นะคะขอบคุณมากค่ะ
รางวัลดีก็เล่นไปเรื่อยๆแหละ
ค่ะ
รางวัลหมดก็เลิกครับ
เฮ้ย จะเลิกได้ไงเราก็ต้องเล่นจบเรื่องนี้เธอ
อ๋อขอบคุณครับมาเล่นใหม่ขอบคุณครับ
แต่ด้านโน้นทางด้านขวาอีกนะครับรางวัลก่อนนะคะขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะให้กระเทยทำมาหา
อ่ะ